บริษัท Bathroom Design เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับการ สร้างสรรค์อุปกรณ์ห้องน้ำในรูปแบบที่ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็สามารถไปตอบโจทย์นะครับสามารถสร้างความสุขในห้องน้ำนะครับได้มากกว่าที่เคยคิด การที่เรามี Creative Design เนี่ยเพราะเราสามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานให้เราสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้รวมถึงการสร้างแบรนด์ของไทยให้เป็น global brand นะฮะไปแข่งขันในตลาดโลกได้ครับ Product แต่ละชิ้นเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจกับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักในทีมงานเรากว่า30ชีวิตเนี่ยมีความสุขและมีความรักเกี่ยวกับการคิดนอกกรอบโดยเฉพาะสินค้าในห้องน้ำก็จะมีการนำแนวคิดนะครับในเรื่องของ Creative ที่ไม่เคยมีใครคิดในโลกเอามาประยุกต์ใช้ในการออกแบบ จริงๆจุดเด่นที่บริษัทแตกต่างจากสินค้าในบริษัทอื่นเนี่ยมีอยู่6จุดใหญ่ๆนะครับ1ก็คือดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร2คือเรื่องของฟังก์ชันที่แตกต่าง3ก็คือเรื่องเทคโนโลยีที่มีแต่งเติมเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้าไปตลอดเวลา4คือวัสดุคือ material นะครับ5ก็คือนวัตกรรมเราเนี่ยไปช่วยเหลือคนในสังคมได้รวมถึงข้อที่6ก็คือสามารถลดปัญหาการใช้ทรัพยากรในประเทศลงได้ หมายถึงว่า สินค้านั้นต้องมี2มิติที่ดีก็คือ1มิติสินค้าที่ดูแล้วเด่นแล้วเห็นแล้วรู้สึกรักในสินค้านั้นอันที่2นวัตกรรมนั้นต้องเป็นประโยชน์กับคนในสังคมรวมถึงจะต้องสามารถที่จะไปลดปัญหาสิ่งแวดล้อมบนโลกเราได้ Bathroom Design รู้สึกดีใจนะครับมากที่ได้รับเลือกนะฮะรับรางวัลนี้แล้วก็คิดว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์นะครับให้เราเป็นที่รู้จัก ในตลาดประเทศไทยรวมถึงในตลาดอาเซียนหรือตลาดโลกได้ในอนาคตครับ รางวัลพระราชทานไทยสร้างสรรค์เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเป็นที่รู้จักมันเป็นบันไดขั้นหนึ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะ สร้างดีไซน์สร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถทำให้สินค้าเราเนี่ยกลับไปเป็นประโยชน์นะครับให้คนในสังคมนะครับได้มากขึ้น